ยังไงบ้างกับลุคนี้ที่ไว้หนวด
ก็ จริงๆยังไม่แน่ใจว่ายังไม่ final ว่าแบบจะไว้ขนาดไหนจะไว้อะไรยังไงก็คือจริงๆแล้ว ผมยังถ่ายละครอยู่ใจขังเจ้าแล้วก็วันจันทร์อังคารพุธก็ต้องโกนหนวดก็เลยเดี๋ยวรอโกนทีเดียววันอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แต่ว่าส่วนของชารีฟเนี่ยอาจจะต้อง มีครับอาจจะต้องมีบ้าง
ก็ยังต้องได้เห็น
ก็
หนวดเคราอันนี้อยู่
หนวดครับแต่หน้าอกนี่จะเกลี้ยงๆนะครับ
โอ้
อันนั้นมันจุดขายนะอันนั้นมัน
แต่ว่า
มาดของลุคของหนุ่มทะเลทรายมาแล้วนะ
จุดขายแล้วนะ
รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกมากครับที่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของชารีฟ มันเป็นเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะแล้วก็ เขาน่าสนใจมากครับเขาน่าสนใจมากแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ผมได้มีโอกาสมาเล่นละครเวทีเรื่องนี้
หน้าตาตัวเองก็เปลี่ยนไปสำหรับชาลีเยอะไปเหมือนกันมีการ
เหรอฮะ เป็นไปได้นะครับอาจจะแบบอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรกองละครฟ้าจรดทรายบ่อยจนแบบ มันซึมซับเข้าไปในเซลล์ว่าแบบ เรากำลังกลายเป็นพ่อหนุ่ม แดนทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆณเดชน์ค่อนข้างให้ความสำคัญกับ
แต่หุ่นณเดชน์ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
body กับรูปร่างเพราะตื่นมาตีสี่เพื่อออกกำลังกาย
คือถ้าสมมติว่า <laughs> ไม่ต้องถอดเสื้อถ้าไม่มีถอดเสื้อเนาะ
spoil แล้วล่ะค่ะ
รอดูฉากนี้แหละค่ะฉากนี้เป็นไงบ้างคะ
เอาก็เวอร์ชันที่แล้วก็ถอดใช่ไหม พี่มอสกับพี่นัทก็ถอด
แต่เวอร์ชันที่ถอด 50 รอบเราไหวไหม
โอ้ไหวสบายมากเลยครับผม
ก็คือถอดปุ๊บฮอตมากทะเลทรายเดือดเลย
ก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบ มีอะไรให้ ชมเป็น additional เป็นพิเศษเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
จริงๆมันกังวลไหมอ่ะมันกังวลไหม
เราอาจจะลด ฉากนั้นไหม
ไม่กังวลเลยครับ เรื่องนี้ส่วนตัวแล้วไม่กังวลเลยเพราะว่าเราซ้อมกันเยอะมากๆครับผมเราซ้อมกันเยอะมากๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ย้ายเข้าโรงจริงแล้วก็ ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆไม่กังวลเลยส่วนเรื่องหุ่นไม่กังวลเลยครับไม่กังวลเลย
สมมติถ้าพี่นั่งแถวแซดพี่จะเห็นไหม
เห็นครับผม
เห็นทุกร่อง
การันตีนะ
ณเดชน์
เออดูหน้าดิ
เห็นครบทุกร่องทุกแถว
ยิ่งกว่ากูอีก
ต้องมาดูครับ
เออ
แต่จริงๆถ้าไม่ได้ถอดเสื้อไม่ได้โชว์อะไรก็จริงๆก็มีอะไรให้ดูบันเทิงเยอะมากมายครับผม
แสดงว่ายืนยันว่าบัตรตรงไหนก็ชัดแน่นอน
ชัดครับทั้งความสนุก
แต่คนใกล้ตัวเราเขา confirm มาแล้วนะว่าเขาชอบหุ่นเราตอนนี้ว่า
ฮะ ใครนะฮะอ๋อครับผมใช่ใช่
พี่ย่า
ครับ
เขาชมให้เราฟังบ่อยๆไหมคะว่าเขาชอบมากเลยในเวอร์ชันนี้
ก็ชม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง บางครั้งก็แบบแบบช่วงนี้หุ่นดีนะอะไรเงี้ย
เอ้ ยยิ่งเป็นกำลังใจรู้สึกว่าเฮ้ยแหมการตื่นตีสี่ของเรานี่มันคุ้มค่า
ไม่ถึงตีสี่คือ ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับ
อุตส่าห์อวยให้ดูดี
เออ เออ
กับย่าล่าสุดก็คือ3 วินาทีทุกคนก็ฟินไป
ค่ะ
อ่า
ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ยังไงคะ
ครับ
คลิปรีวิวชีวิตที่หลายคนโฟกัสช็อตเดียวเลยค่ะ
ช็อตนั้น
ช็อต 3 วิแห่ง
ก็ พอดี ไปออกกำลังกายกันมาแล้วก็เลย ให้ขอให้น้องทำอาหารให้กินหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็ต้องมาซ้อมอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแบบระหว่างถ่ายขอทำ ขอทำคลิปเรียวไปด้วยนะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ ก็ เขาเรียกว่าถือวิสาสะแล้วกัน เข้าไปแบบว่าให้กำลังใจน้องอะไรเงี้ยครับ
เป็นการแงบแงบแก้มเหรอคะแงบแงบ
ปกติทำ
ให้หายคิดถึงก่อนเขาจะเดินทางไปไกล
ปกติน้องทำอาหารให้ทานบ่อยไหมคะ
ทำบ่อยครับแต่ก่อนทำบ่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างยุ่งอะไรครับนานๆทีจะถึงได้มีเวลาว่างตรงกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วต้องงับทุกรอบไหมคะ
แงบแงบ
อ้าย
ไม่ตอบ
คนแซวเยอะรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ก็ ดีครับดี ไม่รู้จะตอบว่าอะไรดีครับ
แต่มันเขาไปเข้าคอร์สเตรียมเป็นแม่บ้านมากขึ้นนะช่วงหลังๆเนี่ยเขาแบบว่าฝึกการเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ยการ
ฮะ จริงเหรอก็จริงๆก็คงเป็นความชอบของน้องอยู่แล้วแหละครับเขาเป็นคนแบบชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบแบบเพิ่มเติมความรู้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนเขาบอกเตรียมไว้สำหรับในอนาคตจะต้องมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาพร้อมหมายถึงว่า ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วนะผมว่ารู้สึก
แสดงว่าถ้าแต่งพรุ่งนี้ก็พร้อมเลย
ไม่มี
พร้อมเลย
เออ
เรียนเลยได้เลย
เออเออ
หลังจากนี้จะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมไหมคะแบบเกลณเดชน์บ้างอะไรเงี้ยเออ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ให้เขาแงบกลับให้เขาแงบกลับ
<laughs> ฮะ
ให้เขางับกลับไหม
ให้เขาแงบกลับค่ะ
แงบแงบแก้มกล้าม
เออเก็บไว้ดูเองก็ได้ครับไม่เป็นไร
แสดงว่ามีแงบบ่อยแล้วค่ะ
ฮะ
แบบว่าปกติใช้ชีวิตประจำวันก็แบบว่าให้กำลังใจอะไรกันแบบบ่อย
เงียบเลย
ใช่เป็นปกติครับเป็นปกติ
ๆค่ะ
ปกติ
เขินเริ่มเขินแล้ว
เริ่มเขินแล้วค่ะแล้วก็
ขอย้อนกลับมาเรื่องละครเวทีนิดนึงถ้าอย่างนั้น
ครับ
ตอนนี้ความพร้อมของณเดชน์มากน้อยขนาดไหนเราต้องทั้งร้องทั้ง การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ ทุกคนก็เรียกว่า รู้สึกเขาเรียกว่า happy กับผลลัพธ์ที่เราได้ทำไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังคิดว่าแบบ เขาก็ยังทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงครูแหม่มหรือพี่ปอเองหรือว่าทีมงานทุกคนพยายามที่จะผลักดันเราให้เราได้มีประสบการณ์ให้เราได้เก่งขึ้นในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าเราพร้อมแล้วแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเขาอยากจะ push ให้เรา ไปได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
เราคลายความกดดันไปเยอะไหมจากการคาดหวังของคนดูอะไรว่าณเดชน์จะต้องเป็นชาลีฟที่ดีเวอร์ชันที่ดีที่สุด
ผมไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าอยากที่จะเล่นอยากที่จะโชว์อยากที่จะแบบแสดงอยากที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขมีความบันเทิงเกิดขึ้น ใน moment อยู่บนเวทีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใหม่สำหรับผมแต่ผม อาจจะเพราะว่าเราอาจจะเคยเล่นละครทีวีมาแล้ว ใช่อยู่ว่าบนเวทีละครเวทีเนี่ยมันเป็นการแสดงสดมันไม่สามารถ take ได้แต่เนื่องด้วยการซ้อมของเรามันค่อนข้างจะเยอะมหาศาลมากๆจนทำให้เราบทเอย mark ยืนเอยทั้งไฟทั้ง stage ทุกอย่างมันครบมันสมบูรณ์แบบ แล้วพอเราออกไปตรงนั้นเนี่ยมันก็คือ ทุกคนจะได้ไปสัมผัสกับตัวละครแล้วก็เรื่องฟ้าจรดทรายแบบเต็มที่ผมอดใจไม่ไหวที่จะออกไปอยู่ตรงนั้นแล้วเล่นแล้วอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องของการร้องสดล่ะคะณเดชน์มีความมั่นใจขนาดไหนไงเพราะมันไม่ใช่แค่รอบเดียวเนาะมันตั้ง50 กว่ารอบ
หรือเราต้องมีวิธีวอร์มเสียงยังไง
คือ เราอาจจะมี warm ครับมี session warm ก่อนซ้อมทุกครั้งประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะฮะต้อง warm ก่อนไม่งั้นครูก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มันอาจจะมีเทคนิคเรื่องของการร้องให้เราสามารถที่จะโฮเสียงเราได้ครบ50รอบเพื่อไม่ให้มันเสียงพังอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่องที่แบบ เราเป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถที่จะใช้
โปรเจกต์ได้
ตรงนั้นได้อะไรตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนเรามันก็เปิดโลกให้เราใหม่ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรา save เสียงเรามากขึ้นแต่เราก็ยังร้องได้ดีเรายังร้องได้สนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
นั่นแสดงว่าเราค้นพบ skill ใหม่ๆในการร้องเพลงเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการพูดด้วย ก็มีแบบเทคนิคอะไรเงี้ยมา
ที่จริงมันกังวลกับเรื่องร้องเพลงไหมเพราะด้วยความ50รอบแล้ว มันต้องใช้ทุกวัน
ผมดันรู้สึกสนุกจนไม่ได้กังวลว่าแบบเสียงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ทำเสียงไม่ไหวก็กินยาแล้วกันอะไรเงี้ยครับตบก่อนนอน1เม็ดอะไรเงี้ยก็ ให้หายไป แต่ว่าก็เราจะพยายาม remind ตัวเองเรื่องของการใช้ช่องที่มันถูกต้องตลอดเวลาอยู่แล้วครับระหว่างซ้อมไปด้วยก็พยายามที่จะดึงแต่จริงๆมันคือด้วยเพลงด้วยอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ กระโชกโฮกฮากหรือว่าแบบวากอะไรมากขนาดนั้นครับมันก็อาจจะไม่ได้ทำลายเสียงเรามากขนาดนั้น
แต่ดูสีหน้าเราดูตื่นเต้นดูแบบ
คือผมรู้สึกแบบ
ดูเหมือนเด็กน้อยที่กำลังจะเข้าโรงเรียนใหม่แล้วแบบ
อยากเล่นแล้วอ่ะ มันสนุกจริงนะพี่มันสนุกจริง
อยากโชว์เนาะเออปล่อยของปล่อย
มันสนุกจริงเพราะว่ามัน ละครมันยังถ่ายแบบฉาก5ไปฉาก10ฉาก20อะไรเงี้ยแต่นี่มันคือเรากำลังเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคนในเรื่องอ่ะแล้ว energy ของนักแสดงที่อยู่ในนั้นมันพาไปด้วยกันแล้วมันแบบส่งกันมากๆเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันมากอ่ะมันมาก
แสดงว่านะวันนี้กับคำว่าเป็นณเดชน์ทำได้ทุกอย่างจริงๆไม่เกินจริงคำนี้
มารอดูก่อนครับมารอดูก่อนครับ
เอาไม่ spoil เนี่ยหรือว่าไม่โฆษณาเนี่ยหรือว่าเราทำได้ทุกอย่างจริง กับคำนี้ณเดชน์รู้สึกยังไง
ผมว่าในฐานะนักแสดงเราทำหน้าที่ของการแสดงได้ดีมากพอสมควร ในเรื่องร้องอันนี้อาจจะเป็น skill ที่เรากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปอยู่แต่ถามว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับผมก็ยังก็คืออาจจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเวอร์ชั่นพี่แก้มหรือพี่เก่งหรือพี่หนูนาที่แบบ เสียงแบบมหัศจรรย์ทั้ง3ท่านอะไรเงี้ยหรือว่าพี่กบเองที่แบบสามารถเนรมิตเสียงให้แบบนุ่มไพเราะได้อะไรเงี้ยเราเองก็คงจะใช้พื้นฐานการร้องเพลงของเราบวกกับ skill ที่เราได้มารับจากที่รัชดาลัยนี่เอง
ณเดชน์ฝากทุกที่นั่งได้เห็นหน้าณเดชน์ชัดๆแน่นอน
ครับผมเชื่อมั่นว่าละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical 2024 นี้นะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคน สนุกตื่นเต้นมันนะครับผมแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะครับผมใครที่เคยดูในเวอร์ชันแรกแล้วก็อยากจะให้มาดูในเวอร์ชันนี้รับรองว่าเหมือนที่พี่บอยบอกคือมันจะมีความเป็น roller coaster ทุกคนอาจจะคาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่เคยดูผมในหน้าจอทีวีก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาดูกันแบบสดๆนะบนเวทีได้ใกล้ชิดกันได้รับทุกอนูความรู้สึกของการแสดงในบทบาทของชารีฟในครั้งนี้ครับผม